Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ผมขอกลับมาที่หนังสือเล่มนี้เนาะจะเรียกว่าเล่มนี้ผมไม่ได้แบบรีวิวทั้งเล่ม เพราะว่ามันมีหลายบทที่น่าสนใจเยอะมากนะครับ ก็ต้องเรียกว่าบางครั้งบางตอนก็จะแวะกลับมานะครับ หนังสือชื่อ 101 Essays That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะครับ วันนี้หยิบหนังสืออันหนึ่งโทษทีบทหนึ่งนะครับ เขาตั้งชื่อไว้ว่า 101 สิ่งที่ มันคุ้มค่าที่จะเป็นบทเรียนในชีวิตเราอะนะครับ แปลแบบง่ายๆตรงๆแล้วกัน คิดว่า101สิ่งเนี่ยยังไงก็ไม่จบภายในตอนเดียว เดี๋ยวลองดูว่าจะใช้สักกี่ตอนนะครับ แต่ว่าเอามาฝากแล้วกันนะครับ เริ่มต้นอันแรกเลยนะครับ ให้เราลองสำรวจตัวเองดูว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นชีวิตที่คุณต้องการ เวลาถามว่าเป็นชีวิตที่เราต้องการเนี่ยบางทีมันดูคำใหญ่นะ แต่จริงๆแล้วมันคือการตอบคำถามพวกนี้ฮะว่าที่ไหนที่คุณอยากอยู่ เสื้อผ้าแบบไหนที่คุณอยากใส่ อะไรที่คุณอยากซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต หรือคุณอยากเก็บเงินได้สักเดือนละเท่าไหร่ คุณอยากทำงานอะไรที่คุณมีความภาคภูมิใจ หรืออะไรที่คุณอยากทำในช่วงวันหยุด หรือแม้กระทั่งนะแบบ ผ้าปูที่นอนคุณควรมีสีอะไร หรือว่า คุณอยากถ่ายรูปรูปไหนอะไรเงี้ย มันเป็นการตัดสินใจเล็กๆพวกนี้แต่ลองถามตัวเองนะบางทีเราไม่เคยสำรวจตัวเองแบบนี้นะครับ ข้อที่2นะครับ มีอะไรในตัวเราบ้างที่คุณอยากจะพัฒนาปรับปรุง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคนอื่นไม่ชอบนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณไม่ชอบอะ มีอะไรบ้างครับที่คุณรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเราไม่ชอบตัวเราเรื่องเนี้ยเราอยากปรับปรุง เช่นเราอาจจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราไม่เก่ง เราอยากจะปรับปรุง ไม่ใช่ว่าเป็นแบบ เพื่อนเรามาบอกแกภาษาอังกฤษแกไม่เก่งแกควรปรับปรุงอันนั้นไม่เอา เอาที่เราอยากปรับปรุงเอง ข้อ3ครับ เขาบอกว่าการรักตัวเองเนี่ยมันคือการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองเนาะ แล้วพยายามหาวิธีในการแก้ไขอันนั้นก็ถือเป็นการรักตัวเองนะครับ การที่ไปหลอกว่าตัวเองเก่งทุกอย่างดีทุกอย่างหรือมีอีโก้สูงเนี่ยไม่ใช่การรักตัวเองนะ เพราะฉะนั้น ยอมรับครับว่าเราไม่ชอบตัวเองเรื่องไหน แล้วหาทางปรับปรุงให้ดีขึ้น ข้อ4นะครับ ให้เราลอง list สิ่งที่คุณทำแล้วมัน work อะมันดีสำหรับตัวเรานะครับ ที่ให้ list ออกมาไม่ใช่อะไรฮะ คือคุณจะได้ทำสิ่งนั้น แล้วคุณลองนึกถึงความรู้สึกเวลาคุณทำแล้วมัน work อะมันจะทำให้จิตใจมันดีขึ้นนะครับ ข้อ 5 ครับ ลองเซตเป้าหมายแล้วลองดูความก้าวหน้าของคุณเนาะว่า เอาออกมาให้เป็นตัวเลขชัดเจนนะว่าคุณทำได้มากน้อยแค่ไหน เช่น คุณอยากอ่านหนังสือคุณ list เลยว่าปีนี้อ่านได้กี่เล่มแล้วนะครับ หรือคุณทำโปรเจกต์เสร็จได้กี่โปรเจกต์แล้ว หรือคุณมีเพื่อนใหม่ๆได้กี่คนแล้ว หรือ อะไรก็ตามที่คุณสนใจ ถ้ายิ่งมาเป็นตัวเลขมันจะเห็นความก้าวหน้านะครับ อันนี้ผมทำบ่อยใน personal OKR แต่ผมไม่ได้ track มันทุกเรื่องทุกอย่างนะ ผมเอาเฉพาะสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญ ข้อ 6 นะครับ ให้เราลองคิดถึงสิ่งที่แต่ก่อนนะคุณคิดว่าฉันแย่แน่ ฉันไม่สามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ แต่สุดท้ายคุณทำสำเร็จอะหรือว่าคุณอาจจะไม่ทำสำเร็จนะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันแย่จริง ๆ มันไม่ไหว คุณลองมาดูว่าเมื่อเวลามันผ่านไป เช่นเมื่อ 5 ปีที่แล้วคุณรู้สึกว่าแย่มากๆเนี่ย ตอนนี้คุณลองดูสิว่ามันกลายเป็นเรื่องเล็กขนาดไหน อันนี้เป็นข้อเตือนใจเวลาเราเจออุปสรรคในปัจจุบัน เราจะรู้สึกว่าในที่สุดแล้วอะเราจะผ่านไปได้ครับ แล้วไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ในวันนี้ พออนาคตมองกลับมามันเป็นเรื่องเล็ก ๆ เองนะครับ ข้อ 7 ครับ ให้เราอยู่ในกับปัจจุบันเนาะแล้วลองถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรากินอะไรบ้าง หรือว่าวันนี้เราได้พูดคุยกับใครบ้างอันนี้อยู่กับปัจจุบันเนาะ ซึ่งคุณสามารถจะทำได้ ข้อ 8 นะครับ ให้ถามตัวเองว่าเราเรียนรู้ในวิธีไหนได้ดีที่สุดนะครับ หรือจะทำยังไงให้เรา integrate การเรียนรู้เข้าอยู่กับชีวิตประจำวัน คนฟัง Nopadol's Story ข้อนี้อาจจะตอบว่าฟังพอดแคสต์ก็ได้นะ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่มันไม่ยากนัก หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าฟังพอดแคสต์ในขณะที่ขับรถ ก็ไหนๆขับรถแล้วได้ฟังพอดแคสต์ได้ไอเดียเพิ่ม บางคนทำในขณะที่ออกกำลังกายไปวิ่งไปอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายคนทำแบบนั้น ตัวผมเองเนี่ยก็ฟังพอดแคสต์ในขณะขับรถเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการ integrate หรือการเชื่อมโยงการเรียนรู้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันนะครับ ข้อ 9 ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่หล่อสวยที่สุด เก่งที่สุดสำเร็จที่สุดเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มีความหมายนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องหล่อที่สุดสวยที่สุด เก่งที่สุดสำเร็จที่สุดครับ เราก็มีชีวิตที่มีความหมายได้สำหรับผมผมต่อยอดไปอีกนิดนึงชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่คุณมีความสุขในการทำหลาย ๆ อย่าง เพื่อตัวคุณเองและเพื่อสังคม หรือเพื่อคนที่คุณรักนะครับ ข้อ 10 นะครับ คิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับสังคมกับโลกใบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนตัวเล็ก ๆ แต่ว่าถ้าแต่ละคนไม่มีตัวตนแบบนั้นเนี่ยโลกก็จะไม่มีนึกออกไหมโลกมันประกอบด้วยคน 8,000 ล้านคนเนี่ยคุณคือหนึ่งในนั้นนะคุณคือหนึ่งในส่วนที่สำคัญนะแล้วทุกคนใน 8,000 ล้านคนเป็นคนที่สำคัญ เพราะถ้าไม่แต่ละคนไม่มีตัวตนอยู่ โลกนี้ก็ไม่มีมนุษย์อยู่นะครับ ให้คิดแบบนั้นนะครับ ข้อ 11 นะครับ ลองคิดว่าภาษาไหนเป็นภาษาที่คุณเชี่ยวชาญ แน่นอนสำหรับผมคือภาษาไทยแต่บางคนอาจจะเก่งทั้งไทยทั้งอังกฤษหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารให้กับคนอื่นได้นะครับ ข้อ 12 นะครับ ลองพยายามยิ้มให้กับคนที่เราเจอตามท้องถนน อันนี้อย่าแค่อย่ามั่วซั่วมากเกินไปนะ เอาเป็นว่าแบบ เจอคนที่เรารู้จักหรือไม่ต้องรู้จักก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำให้เราได้เชื่อมโยงกับมนุษย์ นะครับ พูดคุยกับเพื่อน พูดคุยกับ สมมุติไปที่ทำงานเจอแม่บ้านเนี่ยคุยทักทายยิ้มให้กันอะไรเงี้ย ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำเนาะ ข้อ 13 นะครับ ลองถามตัวเองนะว่า เมื่อเวลาผ่านไป 20 ปีนะครับ เรามองย้อนกลับมาในเวลานี้เนี่ยคุณจะจำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นการเตือนตัวเองนะว่าเราควรทำอะไรในช่วงเวลานี้สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า เก็บสะสมแต้ม เก็บสะสมความสุข เอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราคงไม่อยากจะเวลาผ่านไป 20 ปีมองกลับมาตอนนี้เป็นเวลาที่เราแบบทะเลาะเขาไปทั่วเนาะ เราอยากจะจำว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่อบอุ่นที่มีความสุข เอาเท่าที่เราทำได้แล้วกันนะ ผมรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นแต่ว่า ก็พยายามนะครับ เตือนตัวเองแบบนั้น ข้อ 14 นะครับ ถ้ามองไกล จินตนาการแบบเมื่อกี้ยากเนี่ยลองเราเอาตอนนี้เราลองมองย้อนกลับไปในอดีตก็ได้ครับ มันมีวันไหนบ้างที่เป็นวันแห่งความทรงจำของคุณ เช่นนั้นที่ผมจำได้เร็วๆนะ จริงๆมันมีหลายหลายวันแหละ เอาเร็วๆ เช่นวันที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยได้ ผมจึงจำความรู้สึกนั้นได้เลยนะครับ วันที่ลูกเกิดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีวันที่เป็นวันสำคัญที่คุณยังจำได้ โน้ตไว้ก็แปลว่าพยายามสร้างวันพวกนี้ แต่มันควรจะเป็นวันที่เป็นเชิงบวก เท่าที่เราจะสร้างได้นะครับ ข้อที่ 15 นะครับ ตรงกันข้ามคุณคิดว่า ช่วงเวลาในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรที่เราคิดว่าจะจำไม่ได้ อันนี้ผมต่อยอดให้เช่นปัญหาบางเรื่อง เช่นวันนี้เนี่ยเรากำลังกลุ้มใจว่าพรุ่งนี้จะโดนหัวหน้าด่าหรือเปล่า อันเนี้ยอีก 20 ปีข้างหน้านะรับประกันคุณลืม คุณจำไม่ได้หรอกว่าต่อให้หัวหน้าด่าคุณก็ลืมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปเครียดมากกับเรื่องราวพวกนั้นนะครับ ข้อ 16 ครับ ลองคิดถึงสิ่งที่คนที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับคุณแล้วอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนที่เลิกคบกันไปแล้วเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างที่คุณไม่ได้ชอบในตัวเขาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณก็รู้สึกเฉยๆละ อันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจเหมือนกันนะครับ ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่บางอย่างทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบ เป็นตลอดไปอะ่ะ สมมุติว่าคุณเคยทะเลาะกับแฟนเก่าในบางเรื่องเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเขาไปมีแฟนใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเศร้าเซ็งโกรธนะครับ แต่สุดท้ายเรื่องพวกนี้มันจะผ่านไปนะ เพราะนั้นคุณลองมองในอดีตเนี่ยคุณจะเจอเพื่อนบางคนที่คุณเคยทะเลาะด้วยนู่นนี่นั่นเนี่ยตอนนี้ต่างคนต่างอยู่แล้ว ซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบเป็นสอนตัวเองนะว่า ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกผิดหวังรู้สึกแย่รู้สึกอะไร แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะครับ เพราะในอดีตมันก็เคยเป็นแบบนี้มาแล้ว 17 นะครับ ลอง list สิ่งที่คุณทำเพื่อตัวคุณเอง มีอะไรบ้าง เช่นทำเพื่อตัวเองเช่นนะ หาอาหารดีๆให้ตัวเองทำ พาตัวเองไปออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่คุณทำเพื่อตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่ารู้จักปฏิเสธงานที่คุณไม่ชอบ 18 นะครับ ลอง list สิ่งที่คุณทำเนาะเป็นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ ที่จะทำให้ตัวคุณดีขึ้นในทุกๆวันนะ เช่นจ่ายหนี้เนี่ยก็ใช่นะครับเรียนรู้ที่จะ ทำอาหารหรือว่า ทำความสะอาดตู้เสื้อผ้า หรือของผมนะ ผมจะเขียนขอบคุณไว้ทุกทุกวันนะขอบคุณที่ผมพัฒนาตัวเองเรื่องการอ่านหนังสือ ได้อ่านเรื่องใหม่ๆ ได้ทำพอดแคสต์ ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ ข้อ 19 นะครับ ให้เราคิดถึงความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลว ในบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเลิกกับแฟนนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทะเลาะกับเพื่อนหรือเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ชอบอะไรเงี้ย มันมีอะไรบ้างที่คุณสามารถปรับปรุงตัวคุณได้ แน่นอนบางอย่างก็เป็นเรื่องของแฟนเราไม่ดีแหละ แต่มันก็มีบางเรื่องแหละ เช่นแฟนเราไปมีคนใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษเขา100%นะบางทีมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่เอาใจใส่เขาหรือว่าเราไม่ฟังเขาในบางเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็อย่าไปไม่ใช่เอามาโทษตัวเอง 100%เหมือนกัน ก็ลองดูเรื่องไหนที่เขาไม่ดีคือเขาไม่ดี แต่เรื่องไหนที่เราปรับปรุงได้ก็เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ข้อ 20 ครับ ลองอันนี้แปลกดีนะเขาบอกว่าลองให้เราลองคิดดูนะครับว่า มันมีอะไรที่คุณยังรักในปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วเป็นปัญหาที่คุณแบบจะเรียกว่าคุณลืมไม่ลงอ่ะ แปลว่ามันมีสิ่งบางอย่างที่คุณ attach หรือว่าติดยึดอยู่ ลองคิดดูดีๆ เพราะว่า ไม่งั้นนะปัญหาพวกนั้นมันผ่านไปแล้ว เช่นคุณยังรู้สึกหงุดหงิดกับแฟนเก่าอยู่เนี่ย แสดงว่ามันมีบางอย่างที่คุณติดยึดอยู่ หาตรงนั้นให้เจอ คุณรักมันอยู่อ่ะ รักนี่ไม่ได้แปลว่าชอบนะ รักมันหมายถึงว่ามันแบบ จิตใต้สำนึกมันยังเกี่ยวเกาะ อย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรักในความน่ารักของแฟนคุณบางเรื่อง เพราะนั้นเวลาแฟนคุณเลิกกับคุณแบบไม่ดีเนี่ย คุณก็ยังคิดถึงเขาแล้วคุณก็หงุดหงิดหงุดหงิดจริง ๆ แล้วมันมี moment นั้น ถ้าเราตระหนักรู้เราก็จะได้แยกแยะได้ว่าโอเค เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีเขาไม่จำเป็นต้องเลวทุกเรื่อง แต่สุดท้ายเขามาอยู่กับเราแล้วพอเรายอมรับเรื่องนั้นได้เนี่ยมันจะทำให้เราปล่อยวางได้เร็วขึ้น move on นะครับเดินเดินหน้าต่อไปได้เร็วขึ้น 21 ครับ ลองคิดดูดีๆครับว่าจริงๆ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันคุณเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะมันจริงๆไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่มันเป็นความคิดมากกว่า ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราหา solution ไม่เจอเพราะว่าเราไม่ได้คิดถึง solution solution คือทางออก เราไปโฟกัสที่ความอึดอัดใจ แล้วรู้สึกโอ้ปัญหาใหญ่ปัญหาแย่อะไรเงี้ยเพราะ ใจเราไปคิดถึงเรื่องของปัญหามากกว่าเรื่องของทางออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจกันว่าเฮ้ยบางทีต้องหยุดคิดถึงเรื่องของความไม่สบายใจเรื่องปัญหา ให้เรามาคิดถึงเรื่องทางออก มันอาจจะเจอทางออกได้เร็วขึ้นนะครับ 22 นะครับ เราลองคิดถึง สิ่งที่คุณทำในอดีตนะที่คุณล้มเหลวนะครับหรือปัจจุบันยังล้มเหลวอยู่ก็ได้นะครับ แล้วลองดูซิว่าเราจะทำเรื่องนั้นให้ดีขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวคุณเองนะครับ แต่เพื่อคนที่คุณคนรัก คนที่คุณรักนะครับ เช่นคุณสอบตกนะมันเป็นเรื่อง fail นะครับลองมาคิดดูว่าโอเคแทนที่จะ fail แล้วก็โอ้ยฉันแย่จังเลยฉันมันห่วยเนี่ยลองคิดว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง เพื่อพ่อแม่เราเพื่อคนที่รักเรานะครับ ข้อที่ 23 นะครับ ให้เราลองคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ จุดหมายที่เราต้องการไว้ยังไง แปลว่าคุณต้องมีจุดหมายก่อน เช่นคุณอยากเป็น CEO นะแล้วลองมาคิดดูวันๆที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมายนั้นนำพาเราไปสู่ CEO นะครับ บางทีการคิดแบบนี้มันเตือนใจตัวเอง24 ครับ ให้เราคิดว่าชีวิตเรามีจำกัดนะ แค่ความคิดสั้นๆ แบบนี้คุณจะใช้เวลาได้มีประโยชน์เลย 25 นะครับ ให้เราลองคิดว่า มีอะไรบ้างที่คุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณมีอยู่ หรือว่าไม่ต้องเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับ ที่คุณรู้สึกขอบคุณนะครับ ในสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับ เพราะว่าการคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเรื่องของความสัมพันธ์นะคุณมีลูกที่น่ารัก คุณมีครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยก็ appreciate นะครับ มีความสุขกับโมเมนต์นั้นให้ดีที่สุดนะครับ เราจะไม่เสียดายในภายหลังนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดไม่รู้แหละ ต่อไปไม่ได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่โอ้ตอนนั้นเราน่าจะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ข้อที่ 26 ครับ ลองมองในอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับว่าถ้าเป็นคนอื่นอย่างเช่นเป็นเพื่อนเราจะมองตัวเราเป็นยังไง หรือว่าเป็นคนอื่นๆ ที่เขามองตัวเราตัวเราจะเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องแคร์สังคมสุดสุดฤทธิ์สุดเดชเนาะคือบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมเหมาะควรไม่ใช่ทำเพราะว่าเอาใจคนอื่น แต่ว่าการที่ไม่มองเลยก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า perception หรือว่าความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อตัวเราก็มีความสำคัญอยู่ในระดับหนึ่ง ต้อง balance นะครับในทั้ง 2 ส่วนนี้นะครับ 27 นะครับ ลองดูซิว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรสำเร็จบ้าง มันต้องมีนะ บางคนบอกไม่เคยสำเร็จเลยมีครับสำเร็จ เอาแบบย่อยๆ เล็กๆ แค่คุณเรียนจบคุณก็สำเร็จแล้ว คุณจบอนุบาลก็สำเร็จแล้ว คุณจบประถม คุณจบมัธยม คุณจบมหาวิทยาลัยก็เรียกว่าสำเร็จแล้ว จริงๆมีอะไรหลายเรื่องที่สำเร็จเนาะ คุณมีแฟน คุณนู่นนี่นั่น ถึงแม้ว่าจะเลิกกันแล้วก็ตาม แต่คุณก็เคยสำเร็จมาแล้วนะครับ ข้อที่ 28 นะครับ อะไรที่คุณคิดว่าคุณอยากที่จะเป็นนะครับคำว่าเป็นหมายถึงว่าแบบถูก define อะคำว่า define ถูกแบบคนอื่นจะมองว่าเออคุณเป็นคนที่ ฉลาด เป็นคนที่ใจดี ช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยลองหา character แบบนั้นเนาะแล้วเราจะได้พัฒนาตัวเองนะครับว่าเราอยากให้คนอื่นมองเราเป็นแบบนี้เพราะนั้นเราก็ต้องทำตัวแบบนี้เยอะๆนะครับ ข้อที่ 29 ครับ งั้นถามตัวเองต่ออีกฮะเหมือนต่อ28เราอยากจะเป็นแบบไหน และปัจจุบันเราเป็นแบบไหนจริงๆ เช่น ตอนนี้เราอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ขี้เกียจอยู่คุณจะได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองว่าเอาละอันนี้เราไม่อยากเป็นเพราะนั้นก็ต้องปรับพฤติกรรมให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองเนี่ยน่าจะถูกมองแบบไหนนะ บอกแบบตรงๆ ไม่ต้องรู้สึกแย่นะ ก็ถ้ามันถูกมองแบบนั้นเราก็ได้ปรับปรุงตัวเองนะครับ ข้อ 30 นะครับ ลองถามตัวเองว่ามันมีสมมติฐานข้อไหนที่คุณตั้งขึ้นมาแล้วมันทำให้คุณมองตัวเองในทิศทางแบบนั้นนะครับ เอาสมมติฐานที่มันเกี่ยวข้อง เช่น เราชอบบอกกับตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จเงี้ย มันก็จะเป็นอุปสรรคเนาะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรสักอย่างนะครับ ข้อ 31 นะครับ ลองดูทางเลือกอื่นๆนะครับ ที่นอกเหนือจากไอ้ที่คุณชอบคิด เมื่อกี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าเราไม่มีทางประสบความสำเร็จเนี่ยลองถามว่าจริงๆมันมี option อื่นไหมที่เราจะคิดได้อย่างอื่นว่าเอ้ยจริงๆเราก็เคยประสบความสำเร็จนี่หว่านะครับ จริงๆแล้ว ถ้าสมมติฐานนี้มันไม่เกิดขึ้น เราอาจจะทำอันนู้นอันนี้ได้อีกเยอะเลยนะ หา option ให้ตัวเอง หาทางเลือกให้ตัวเองนะครับ 32 นะครับ ลองมองรายละเอียดในสิ่งที่คุณกำลังทำงานอยู่นะครับ ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณต้องทำ33 ครับ ลองดูสิครับว่าคุณสามารถที่จะใส่พลังใส่เวลาให้กับงานที่ สำคัญงานที่คุ้มค่ากับเวลาคุณมากกว่าที่คุณจะไปทำสิ่งเล็กๆ ที่มันไม่เกี่ยวข้องหรือว่าถูก distract นะครับถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปนั้นบางอย่างมันควรใช้เวลาเยอะโฟกัสให้เยอะนะครับบางอย่างมันไม่ควรใช้เวลาคุณจะได้จัดระดับ จะเรียกว่าลำดับความสำคัญของเวลาได้ 34 นะครับ ลองถามตัวเองครับว่าคุณจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไง เช่น ให้คำปรึกษาเพื่อนนะครับ ซื้อของให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าเลี้ยงข้าวเพื่อน หรือ แบ่งปันความรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับ ถ้าคุณมีเวลาทำแบบนั้นเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับ 35 นะครับ ลองคิดถึงแรงจูงใจหรือความต้องการของคนอื่นบ้างนะครับ อย่าไปคิดแต่ self-center คิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้นนะครับ 36 ครับ จำไว้ว่าเรากับคนอื่นไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเรากับคนอื่นไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน นั้นบางอย่างเนี่ยที่เราคิดว่าเรามีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่คุณไม่เข้าใจความคิดที่แตกต่าง หลากหลายของแต่ละคนนะครับ ถ้าเข้าใจความคิดที่แตกต่างหลากหลายเนี่ย คุณจะเข้าใจเขาดีขึ้นและปัญหามันอาจจะไม่เกิดก็ได้ 37 นะครับ ลองดู pattern การใช้ชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมันก็ไม่เหมือนของคุณนะครับ แล้วลองสังเกตเทียบกับสิ่งที่เขาบอกคุณนะครับว่าเขาเป็นคนแบบไหนยังไง แล้วเขาเป็นคนแบบนั้นจริงไหม เราจะรู้จักสังเกตคนมากขึ้นนะ บางคนก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่จริงๆแล้วเขาไม่เห็นเขาช่วยเลย คุณก็จะเข้าใจคนนี้ว่าเขาพูดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ 38 นะครับ ให้ลองเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่คุณคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนแบบนี้กับสิ่งที่เขาทำจริงๆว่ามันเป็นไปอย่างที่คุณคิดไหมผมเคยมีประสบการณ์นะครับที่แบบผมเห็นคนนึงเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาเขาพูดเนาะเขาดูดีดูดีอะแล้วใหม่ๆผมก็เชื่อนะว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนดี แต่ว่า พอรู้จักเขามากขึ้น เห็นพฤติกรรมเขามากขึ้น รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลย สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันคนละแบบกัน อันนี้เป็นทักษะของการเรียนรู้คนเหมือนกันนะครับ 39 ครับ ลองถามตัวเองนะครับว่าถ้าเกิด คุณพูดได้เรื่องเดียวอย่างเดียวเนี่ย คุณอยากพูดเรื่องอะไรให้คนทั้งโลกรู้นะครับ น่าสนใจเนาะอันนี้ผมไม่เคยถามตัวเองนะว่าถ้าเกิดเราพูดได้เรื่องเดียวเนี่ย เราจะอยากจะพูดเรื่องไหนให้กับคนทั้งโลกรู้นะครับ เดี๋ยวว่างๆไปถามในเพจ Nopadol's Story ดีกว่านะ อีกข้อครับ 40 นะครับ คุณจะพูดอะไรกับตัวคุณเมื่อหนุ่มๆสาวๆนะยกเว้นว่าตอนนี้ทุกท่านเป็นหนุ่มสาวกันหมดก็โอเค ก็อาจจะย้อนเวลาไป 10 ปีก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนฟังผมอาจจะอายุ 30 40 50 เนี่ย ย้อนเวลากลับไปตอนคุณอายุแบบอยู่โรงเรียนหรืออยู่ มัธยมปลายหรือแม้กระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ย คุณอยากบอกอะไรเขาอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวลองตอบตัวเองดูนะครับ 41 นะครับ ลองคิดถึงประสบการณ์ที่คุณได้เคยลองเล่นดนตรี ชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นดนตรีเลยนะ ลองเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องคล้ายๆ creative art ต่างๆ วาดรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองคิดถึงการฝึกฝนกว่าที่คุณจะเล่นได้ถึงระดับหนึ่ง ผมอะเล่นดนตรีส่วนใหญ่ไม่เป็นนะ เป็นอย่างเดียวที่ผมคิดว่าดีที่สุดในไม่ได้แปลว่าผมเก่งสุดเรื่องนั้นนะ แต่ในบรรดาเครื่องดนตรีทั้งหมดคือขลุ่ยครับ เรียนตั้งแต่ป .3 นะครับ ก็ลองคิดว่าเราใช้เวลาในการฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนั้นจนกระทั่งเราสำเร็จ สำเร็จก็คือเล่นเป็นนะครับ หรือใครเคยนึกไม่ออกนึกถึงว่ายน้ำขี่จักรยานก็ได้ ผมคิดว่าแบบเดียวกัน นะครับ 12 อันนี้น่าสนใจนะ ลองคิดว่าอาหารคุณเนี่ยมาจากไหน อา <laughs> หารที่คุณกินเนี่ยทำยังไงมาจากไหน มาจากวัตถุดิบอะไรนะครับ 43 นะครับ ลองถามตัวเองว่าเป้าหมายสูงสุดเราคืออะไร อันนี้เป็นคำถามใหญ่ของชีวิตเราได้เลยนะครับ 44 ครับ ถ้าคุณจะต้องย้ายถิ่นฐานที่อยู่เนาะไปที่ใหม่ๆ เอาเป็นว่า ในประเทศคุณก็ได้ แต่ว่าคุณย้ายจังหวัดอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอาของไม่ได้อย่างเดียวคุณจะเอาอะไรไป ก็คล้ายๆคำถามประเภทคุณติดเกาะคุณจะเอาอะไรไป แต่นี่ไม่ต้องติดเกาะหรอก ย้ายไปอยู่สมมติคุณอยู่กรุงเทพถ้าคุณย้ายไปอยู่ภูเก็ตเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปยกตัวอย่างนะครับ45นะ ลองพยายามลด inbox ให้เหลือศูนย์ให้ได้ inbox คืออีเมลอะที่เขาส่งมาปัจจุบันมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยพยายามลดให้มันน้อยที่สุดนะครับ46นะครับ ลองคิดว่าสัตว์เลี้ยงคุณรักคุณมากแค่ไหนสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ47นะครับ เวลาเราเกิดความเจ็บปวดนะ นอกจากพยายามที่จะกำจัดให้เร็วที่สุดแล้วลองสังเกตมันนะครับ ลองอนุญาตให้เรา ยอมรับความเจ็บปวดนั้น เช่นเราเศร้าเนี่ย อย่าเพิ่งบอกไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า ลองเศร้ากับมันอยู่สักนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องไปจมกับมันเนาะ แบบ feel the pain อ่ะคือแบบ จะใช้คำว่าอะไรเปิดรับความเจ็บปวดแบบนั้นนะครับ หลาย ๆ ครั้งการทำแบบนี้มันไม่ได้เป็นการกด นะบางทีพอเศร้าพยายามหลอกตัวเองว่าไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้ามันกดนะมันเศร้าอยู่ข้างในอันนั้นอาจจะไม่ดี ยอมรับความเจ็บปวดว่าเออเนี่ยคือความเศร้านะอะไรเงี้ยมันเหมือนได้ระบายได้ปลดปล่อยมันออกมานะครับ 48 นะครับ ลองนึกถึงหนังหรือหนังสือก็ได้นิยายก็ได้ที่มันแบบหักมุมอ่ะอันนี้ผมส่วนตัวผมชอบนะเรื่องหนังสือหักมุมหรือนิยายหักมุมหรือหนังหักมุมเนี่ยชอบมากเลยนะลองดูนะบางทีชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไปนะครับ 49 นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ย ใครครับที่ คุณ อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย คือบางคนเนี่ยผมยกตัวอย่างนี้ฮะเช่นเราตั้งเป้าว่าเราจะรวย เยอะแยะ เราจะมีคฤหาสน์เราจะ เป็น CEO เราจะประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นะ เราก็ดีใจแล้วที่เราได้อยู่กับลูกอะไรเงี้ยอารมณ์แบบนี้นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับจะได้มาประมาณครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ 50 นะครับ ให้เราลอง ถามตัวเองว่าถ้าเป็นตัวเราในอนาคตเนี่ย เขาจะพูดอะไรกับตัวเราในปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่อะ อย่างสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่คุณเจออยู่ไม่ว่าดีหรือไม่ดียังไงก็ตามเนี่ยลองคิดถึงตัวเองในอนาคตว่าเขาจะกลับมาพูดอะไรกับเรานะครับ ก็วันนี้ผมกะว่าจะเอาสัก 2 ตอนนะจะได้ไม่ยืดเยื้อยาวนานนะครับ ผมหยิบบทที่ชื่อว่า 101 สิ่งที่เราควรคิดถึงนะครับ จากหนังสือ 101 Essay That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมีแปลแล้วด้วย แต่ว่าผมซื้อมาตั้งนานแล้ว แล้วก็อ่านจบตั้งนานแล้ว แต่ว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยหยิบบางบทมารีวิวมาชวนคุยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อน่าจะจบในเล่มนี้ครับ ไม่ใช่ในเล่มนี้ในบทนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.